สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Kornoni นะอยู่กับเกมมือถือ Seven Sins X-TASY นะใช่ไหมนั่นแหละนะครับผมเกมแนว Turn Based นะครับแบบ นะ ทรงดีงานดีมากนะฮะก็จัดทีมสาวๆไปลุยด่านอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีแบบ ฉากนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมเรามาที่แคมเปญนะครับตรงนี้นะเป็นการลุยด่านนะก็จะมี Story Daily Dungeon นะครับผมเอามาเก็บทรัพยากรนะแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็น ในเรื่องของ ด่านของตัวละครนั้นๆนะครับหมายความว่าก็แบบเนี่ยมันจะมีฉากนู่นนั่นนี่เห็นไหม นะครับเนี่ย นะครับ โอ้ย อันนี้โอเค เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครแบบ นิดนึงนะครับผมก็ต้องแบบ ค่อยๆไปนะค่อยๆเล่นค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวบางด่านก็ต้องมี คามาแรง4นะครับผมคามาแรง4คือเหมือนแบบ ค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยอะไรทำนองนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูระบบการเล่นกันนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันเลย นะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับจัดทีมครับผมก็ประมาณนี้นะครับกดที่ edit นะครับผมก็ กดคลิกออกคลิกเข้าได้เลยนะครับไม่ได้ยากอะไรมากมาย
楽しい時間が始まりだね。
นะครับแล้วก็มีเซตในเรื่องของ skill ด้วยนะครับเนี่ย ก็จะมี skill ให้เซตนะครับผมตามนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมโอเคครับผมแล้วพวกเราไปลุยกันด่านนี้ไม่รู้ไหวปะจัดไปครับผม โอเคบางด่านก็มีเนื้อเรื่องนะครับผมสามารถ skip ได้นะแต่ว่าถ้าบางด่าน skip แล้วมันจะมีเตือนอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่ง skip นะครับผมเพราะว่ามันจะมีฉาก <laughs> อะไรประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูกันตัวเกมมี auto นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะดูการเล่นกันง่ายๆนะครับก็เนี่ยครับ
勝利までのカウント
ทำการเลือก skill นะครับผมแล้วก็กดโจมตีศัตรูที่ต้องการนะครับประมาณนี้นะครับแค่นั้นเอง นะครับการเล่นนะครับผมปล่อย auto ไปก็ได้ครับจริงๆแล้ว นะครับ ตัวนี้คืออะไร
どんな指示をくれるの？
observe นี่คือเหมือนดู skill ศัตรูนะครับอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไร back กลับไปได้นะครับผม เลือก skill เสร็จแล้วก็โจมตีศัตรูครับผมแบบนี้ เป็นไง
元気？
อะไรทำนองนี้นะครับกด auto ไปเลยก็ได้ครับผมง่ายดีนะครับแค่ทำอัปเกรดตัวละครให้เก่งแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอะไรทำนองนี้ นะ
決着がつくのは一瞬。目が離
เนี่ยตัวละครแนวทรงสบุมโรริมีหมดนะครับผมนะครับ โจมตีมันลุกไม่
なさい。
โอเค
あと少し
บางทีมีถ้าไม่ตายก็จะมีแอนิเมชันอนิเมะแบบเล็กๆนะครับผมแบบ อะไรทำนองนี้นะฮะ
無双状態だ。
มาบอสแล้วนะครับ
圧倒的な力で
จัดไป
勝利までのカウントダウン。
เรียบร้อยไหม
見事勝利を。
โอเคเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมก็ เล่นไป เรื่อยๆก็จะแบบ เนี่ยครับมันจะมีฉากนู่นนั่นนี่ต่างๆนะแต่ว่าต้องมีค่า คามานะครับผมอะไรทำนองนี้แหละ นะฮะก็ไปลองเล่นกันดูนะสำหรับอันนี้นะ เป็นไงงานดีนะครับแล้วก็ limited ที่ผมก็จะเป็นพวกเนี่ย ด่านต่างๆนะครับมาเก็บ point นะครับแล้วก็จะมีโบนัส อาจจะมีเนี่ยได้พวกนี้แหละ <laughs> นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม นี่เป็นไงมีสาวๆนะครับให้ดู นะครับผม ครับผมบางด่านครับถ้า skip แล้วมีอย่างเงี้ยนะครับผม cancel ไปนะครับแล้วก็ กดเล่นไปครับผมมันจะมีฉากแบบว่าให้เราเล่นแบบมินินะครับผมก็ปั๊มปั๊มปั๊มไม่ถึง100นะครับก็จะแบบว่า มีฉากแบบว่า นะฮะ เนี่ย อะไรทำนองนี้นะครับผม นะ เห็นไหมได้แล้ว นะฮะก็นะครับผม อะไรทำนองนี้นะครับผมก็ไม่ให้ดูนะ <laughs> โอเค นะครับผมในแต่ละด่านก็จะมีเนี่ยครับผม normal hard nightmare นะครับผมภาพเพิ่มอะไรก็อาจจะเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับอันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกัน นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของระบบ อื่นๆกันบ้างนะผมกาชากันก่อนเลยแล้วกันนะครับแน่ ก็มีตู้ หลากหลายนะก็ตามนี้นะครับผม ซึ่งก็อาจจะเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะฟรีก่อนไปดูกันนะผมโอเคอันนี้เป็นเศษนะครับ นะ ก็แล้วแต่ว่า ตู้ไหนได้อะไรนะครับก็อันนี้ก็เลือกเอานะครับแล้วแต่ชอบเลย นี่นะครับผม ลองจัดสักหนึ่งทีแล้วกัน ไปครับผม let's go เปิดกระชับปองครับผมมีโอกาสนะครับผมเนี่ย กดไปหนึ่งที ชิง ยังไงสิ5ดาวไหม นะครับ มา เฮ้ยมีว่ะมันต้องมีว่ะ มีโกสไง มาครับผม มา ยังไง เมื่อกี้เห็นสีทองอ่ะมันต้องใช่นี่เราไม่ใช่ว่ะ นะฮะทรงสะบึมกึมกันเลยทีเดียวอ่ะโอเคก็ทำนองนี้นะครับการเปิดกาชานะทีนี้เรามาดูเรื่องของอีกอันหนึ่งก็คือเป็น arena นะครับมันก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับก็ต้องผ่านด่านก่อนนะครับผมอ่ะเรามาดู arena การทำจัดทีมลงไปเลย นะครับทีมที่ใช้อยู่นั่นแหละนะครับผมหรืออะไรก็ได้นะครับ โอเค challenge ไปหนึ่งทีครับผมจัดไป เยอะกันจังนะครับเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับช่างมัน ไม่ต้องสนใจครับไป let's go มาแล้วครับผมนี่ โชว์ skill นิดหนึ่งเป็นไง มาฮะลุย manual ได้นะครับผมแต่เรา auto อย่างเดียวครับไม่ต้องสนใจ นะครับมันจะชนะหรือเปล่า มาดิ มาดิ มาดิเปิดก่อนครับ เปิดก่อนได้เปรียบไหม <coughs> โจมตีมันลูกนั่นแหละ ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้โห เปิดก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไปครับผม <laughs> อย่างที่บอกครับเลเวลมันต่างกันเยอะนะฮะโอเค เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเรียบร้อยเลย โอเคครับผมแล้วก็มีโทโบนะครับเกมนี้ อาจจะมีชั้นเล็กๆนะครับผม skip ไปเลยก็ได้ เรียบร้อยครับไม่น่าจะรอดนะครับอ่ะ ก็ทำนองนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปดูระบบอื่นๆกันต่อเลยแล้วกัน นะครับนี่ข้ามเลยนะ โอเค นะครับก็จะมี Battle Store ด้วยใช่ไหมก็สามารถมาเลือกช้อปปิ้งได้นะครับในหมวดของArena นะแล้วก็มีกิลด้วยนะครับแล้วก็มีอันอื่นอีกมากมายนะครับนี่เป็น item shop นะครับผม โอเคฮะมาดูระบบอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับผมCasting อันนี้โอ้โหนี่เยอะเลยนะครับผม อันนี้เป็น คล้ายๆกับน้องๆที่เรามีนะครับผมสามารถเข้ามาอัปเกรด ได้นะฮะ มีตัวไหนอัปเกรดได้มั่ง นะครับอย่างเช่นน้องคนนี้แล้วกัน นะมีอัปเกรดอยู่นะครับผมก็จะมีบอก status นะครับ skill นะครับผมว่ามันใช้อะไรยังไงนี่คามานะครับ rank ก็ต้อง ทำการแบบ อัพให้ถึง4นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ถึง4บางตัวก่อนนะครับเดี๋ยวอัพน้องก่อนครับผม มีการอัพเลเวลนะครับก็กด auto ไปเลยครับถ้ามีของนะนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวถ้ามีตัวซ้ำนะครับก็สามารถมาอัพ skill ได้ นะครับซึ่งเขาก็จะแบบ เนี่ยskill มันก็จะ อัพไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้ามีตัวละครได้ตัวละครซ้ำนะ หรือ อัพแบบนี้นะครับเอาตัวละครอื่นมาอัพนะครับแต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเอาเป็นแบบว่า อัพของตัวละครใครตัวละครมันแล้วกันนะครับ นี่อัพประมาณนี้ ชิงนี่ skill up นะครับผม โอเค อัพตัวละครก่อนแป๊บนึง น้องวันนี้แล้วกัน นี่อัพเลเวลครับก็ประมาณนี้ ปึ๊บอัพไปเลยนะครับเพื่อความเก่งกาจของตัวละครนะครับ ประมาณนี้ส่วนอันอื่นก็ ต้องรอนะครับผมเนี่ยอันนี้คือเป็นการอัพเลเวล max level ป่ะใช่ นะครับก็ยันเลเวล80 เลยนะครับนี่การอัพ max level นะครับ อัดได้เต็มที่นะครับผมตัวละครที่ไม่ใช้นะ นะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะครับอุ้ยออกมาเลย ต่อมาครับผมก็เป็นในเรื่องของ passive skill โอเคอันนี้ passive skill นะไม่มีอะไร มีอะไรอีก นี่ครับผมคามา quest นะครับ ก็ไปทำ quest นะครับเรื่อยๆ นะครับเนี่ยคามา rank นะครับผมก็จะปลดล็อกนู่นนั่นนี่ นะครับต่างๆมีถึง rank 20 30 กันเลยทีเดียวนะครับง่ายๆก็ให้ นี่แหละนะครับให้ของขวัญนะครับผม โอเคแล้วก็อันนี้เป็น คล้ายๆแบบ ประวัตินะแล้วก็มีเสียง
私たち。
ทำนองนี้แหละนะครับส่วนอันนี้ครับผม unlock ก็คือ ต้องปลดล็อกในตามนี้นะครับผมน่าจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนท่าทางนะครับก็ต้อง ไปลองกันดูนะครับผม นี่เป็นไงแหมภาพสวยมากนะครับทั้งโลลิทั้งอะไรนะครับผมนี่ทรงสบึม นะฮะ วันนี้ สุโคยนี่ก็หูสุโคย สุโคยเนะนะครับผมแล้วก็มีโปรไฟล์ก็อันนี้แหละนะครับต่อมาก็คือเป็น พวกใส่อาวุธนะครับผมซึ่งยังไม่มีนะก็ อ้าวนี่ไง โอเคสามารถใส่ผาดได้นะครับผมอันนี้เป็นผาดนะแล้วก็อันนี้เป็นอีกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> นะครับก็ลองกันดูแล้วกัน นะฮะ ให้ดูคร่าวๆนะครับแม่เป็นไง มีหมดครับผมทรงเล็กทรงใหญ่ทรงน้อยอะไรเงี้ยมีหมดเลย นะครับทีนี้เรามาดู โหมดนี้นะครับเนี่ยก็กดได้นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็บอกนะครับแล้วก็ล็อกนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย remove นะครับก็อย่าไป remove มั่วนะครับผมเดี๋ยวจะ ซวยกันไปหมด <laughs> นะครับ ใส่ผาดได้ไหม โอเคครับไม่รู้ใส่ยังไงเหมือนกันนะ อ๋อนี่โอเคตามนี้ ใส่ไปเลยครับผมแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เนี่ยก็ใช้เงินอัปเกรดไปนะก็จะมีโบนัสนู่นนั่นนี่นะครับ แบบนี้นะครับผมให้ทำให้ตัวละครเนี่ย นะฮะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมเซฟด้วยนะนะครับ อะไรทำนองนี้แหละนะครับผมเป็นการอัปเกรด นะฮะ โอเคอันนี้ก็ยังไม่ได้ล็อกนะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ โอเคครับผมมาเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราให้ของขวัญกันดีกว่า นี่ให้ที่ไลฟ์นะครับผมมันอาจจะเพิ่มเยอะมากนะครับ ขอลองหน่อย ปึ๊บ
ちゃんと理解してくれてるの。
แรง2แล้วนะครับ แรง3แล้วนะฮะ แรง4ไหม นะครับยาวๆไป แรง5ครับผมโอเค โอเค นะฮะโอเคก็ ยาวๆนะครับก็จะปลดล็อกของนะครับผม มา อัพกันไปยาวๆฮะ โอเคก็ทำนองนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็จะปลดล็อก นู่นนั่นนี่นะครับทีนี้เรามาที่ โปรไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ Quest นะครับ เห็นไหมมันก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะสามารถ เล่นด่านนะครับได้นะครับด่านของน้องๆคนนั้นนะฮะ ทำนองนี้ โอเคผมไปลองเล่นก่อน ไป โอเคครับผมต่อมาครับโซเฟเดียนะครับผมก็ เป็นเนี่ยแหละครับสาวๆนะครับที่เรายังไม่ได้นะครับผมก็ เข้ามาดูก่อนได้นะครับว่าชอบตัวละครคนไหนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยไม่ต้องเสิร์ฟครับ ทั้งนั้นนะฮะ แหม แจ่มจริงๆนะครับผมก็ ไปลองเลือกชม กันดูนะครับอุ้ยนี่มีแบบทวิงกิ้งด้วยนะครับผมแน่ไง นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับให้ดูคร่าวๆนะ โอเคไหมล่ะนะครับผม ตามนี้นะครับผมนะโอเค ระบบอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับก็จะมีในเรื่องของอันนี้จัดทีมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นการขาย monster นะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะได้เงินด้วยนั่นนี่ไป นะครับส่วน Level Trainer นะครับก็เป็นการอัปเกรดเลเวลนี่แหละนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับตรงนี้ Rank Up ครับผมก็เป็นการ อัพ rank นะครับผมก็ต้องมีของตัวนี้แล้วก็มีนี่นะครับผมเพื่อที่ทำการ max level นะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ครับผม เป็นการ max level อีกรูปแบบหนึ่ง ในการใช้เนี่ยของพวกนี้แหละนะครับในการ max level นะฮะ อันสุดท้ายก็เป็น skill up นะครับผมก็ต้อง ใช้ตัวละครเนี่ยที่บอกทำให้ดูไปแล้วนะเมื่อกี้ นี่ นะครับงานดีนะฮะ บอกเลยนะครับผมโอเคครับผมต่อมาครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมก็เป็นการใส่ พวกเนี่ยแหละพวก rune นะครับกับ item นะครับ ไม่ใช่เป็นการมาดู rune กับ item ว่าตัวไหนใส่ยังไงใส่กับใครอยู่ นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มาอัปเกรดนะฮะ อะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้เรายังไม่มีเลยนะครับ โอเคต่อมาครับผมเป็นในเรื่องของกิลนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับมี daily นะครับผม ก็สามารถเข้าไป ลุยกับกิลได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก ข่าวสารต่างๆเนาะ นะครับบางทีมี เข้ามาอัพรับของรางวัลด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับมาอัพของรางวัลมารับของรางวัลได้นะฮะ เนี่ยมันก็จะมีบอกครับเป็นเหมือนเป็นอีเวนต์ด้วยแหละนะครับข่าวสารระบบอีเวนต์นะ อะไรทำนองนี้
何かは主を持たない忍びなんだ。
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
だから
อ๋อ
友達になろうよ。
ultra rare เลยนะฮะโอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ นะ ต่อมาครับผมก็เป็นอันนี้ครับผมคือเป็นแบบว่าถ้าไม่รู้ทำอะไรครับกดครับผมมันจะเป็นพวกนำทางนะครับ คล้ายๆแบบว่า ผู้เล่นใหม่เนี่ยมันก็จะบอกว่าให้ไปทำอะไรนะครับก็จะได้ของรางวัล นะครับผมแล้วก็ Limbo Pass นะครับก็คล้ายๆพวก Season Pass นั่นแหละ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ Star Store นะครับอันนี้เป็นคล้ายๆแบบ Lucky Roulette นะครับก็ มาหมุนปั่นสล็อตนั่นเอง
坊やたちは満足しないわよ。
นะอะไรทำนองนี้ นะครับก็ปั่นได้ ต้องรอเวลานิดหนึ่งนะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนนี้เป็น stamina เรานะครับก็ไม่มีอะไรแรงนะครับผมนู่นนั่นนี่ นะครับนี่สามารถจิ้มเล่นได้นะครับสามารถเปิดอย่างนี้ได้ด้วยเป็นยังไง งานดีจริงๆนะครับต้องบอกนะครับแล้วก็ดูด้านนี้กันนะผมมีweekly bestseller นะครับก็ ขายของนั่นเองนะครับไม่มีอะไร <laughs> นะครับ
ママ一人の愛じゃ
แล้วก็
坊やたちは満足しないわよ。
episode นะครับผมตรงนี้นะก็ ปลดล็อก episode เหรอนะครับไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้อง แหมจ่ายตังค์กันนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ sign up reward นะครับผม นี่ อะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็นี่ เติมตังค์นะครับประมาณนี้ นะครับต่อมาครับผมเป็นพวก รับของรางวัล mission รายวันนะครับแล้วก็ achievement ต่างๆนะครับผม เล่นๆไปเรื่อยๆนะครับก็ค่อยๆมารับนะครับผมอย่าลืมรับนะอะไรประมาณนี้เราจะได้ของรางวัลเอาไปอัพ ตัวละครเรานะครับ โอเค แล้วก็พวก store นะครับผมร้านค้าต่างๆนะครับไปดูกันเองนะ ใช่ไหมร้านค้าเนาะ โอเค we go นะครับผมแล้วก็ระบบเมนูนะครับมีโมดนะ โปรไฟล์นะครับ นี่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ login bonus นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ flashback นะครับเนี่ยมันยังปลดล็อกอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆปลดล็อกกันไปนะครับอาจจะมีพวก เนื้อเรื่องแบบ Exclusive นะครับผม อะไรทำนองนี้สามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับ flashback ตรงนี้นะ Cover Girl นะครับผม สามารถ change ได้นะครับหมายความว่า คือจะอยู่หน้าจอเรานั่นแหละนะครับถ้าชอบ อะไรใครคนไหนก็เปลี่ยนได้นะฮะ นี่เห็นไหมเปลี่ยนแหละนะครับผมแล้วก็ Rookie Guide นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ Report นู่นนั่นนี่แล้วก็ กลับสู่หน้าจอนะครับไม่มีอะไร นะครับ System ครับผมมี กราฟิกนะครับแล้วก็ sound เท่านั้นเอง นะครับ อะไรทำนองนี้นะครับส่วน เกมนี้ มันยังไงดีล่ะ
気分落としておこうかしら。
ไม่รู้ว่า มันผูกกับอะไรนะฮะก็ อาจจะต้อง ลองกันดูนะใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับก็ฝากไว้นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกม
新商
Seven Sins นะครับผม
新商品は
ก็ใครชอบก็จัดไป
だんだん
นะครับงานดีจริงๆอันนี้ต้องขอบอกนะฮะ บอกเลย นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไง ไว้เจอกันอีกทีแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมเดี๋ยวลองกลับไปหน้านี่ดู โอเคมาครับหน้าจอเลยก็มีเลือกภาษานะครับผมแล้วก็นี่ครับผม Reso ไม่ใช่ มีออกเซิร์ฟเวอร์นะMy Account ครับนี่น่าจะต้อง นี่นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะConnect Account กับอะไรก็ตามนะครับGoogle ได้ด้วยนะครับก็ สบายแฮไป อ้าว Error ไม่รู้เป็นอะไรนะครับก็ เอาเป็นว่าไปลอง เช็คกันดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมอะไรทำนองนี้นะครับผมอ่ะสำหรับ ลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมไปละ